ไม่อ่าน พวกเปรตพวกยักษ์มารู้ทันที <coughs> พวกเปรตมันดักอยู่ทุกแห่งทุกหนเข้าใจไหม พวกเปรตพวกยักษ์พวกผีดักอยู่ทุกแห่งทุกหนนะ <coughs> มันจะเอาให้ชาติไทยด้วยศาสนาด้วยจมด้วยคนสองสาม คนนี่นะ มันพยายามสุดยอดคราวนี้ เครือเดียวกันสายเดียวกันแผนการอันเดียวกัน มาตั้งแต่ชาติแล้วเข้าหาศาสนานี้ คราวนี้จึงพยายามสุดเหวี่ยงว่างั้นเถอะนะ ชาติไปทั้งนี้จะเอาศาสนา ดึงคืนยาชาติก็กดลงให้จมเข้าใจแล้วเหรอ เนี่ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้น เราเลยอีกหนาละอาใจนะโอ้ย มันสกปรกมันหยาบคายโหดร้าย เกินเหตุเกินผลเกินมนุษย์ธรรมดาเนี่ยยิ่งเป็นพระด้วยแล้วนี่แหมดูไม่ได้แล้วพระดูกันดูไม่ได้แล้ว ทำไมถึงอยากโยนนักหนา ความทะเยอทะยานความดีความยิ่ง ความเห็นแก่ลาภแก่ยศ ความเห็นแก่อำนาจเนี่ยสำคัญอำนาจลาภยศ เป็นตัวสำคัญ ให้ เหยียบศีลเหยียบธรรมไปหมดไม่ระลึกเลยนะ คือน้องทั้งหลายทราบนะ บอกชัดเจนเดียว บอกแบบชี้นิ้วเลยจ้ะ คราวนี้เป็นคราวที่พยายามสุดยอดของมหาโจร นี่ประโยคหนึ่งนะ ความพูดเต็มหัวใจความหวังเต็มหัวใจว่ามันจะให้อยู่ในเงื้อมือของมันทั้งหมด ประโยคที่สองทำมันดี เพราะนั้นจึงพยายามสุดอย่าง ไม่มียางอายไม่มีบาปมีบุญไม่มีผีอดกับปากคำว่ายางอายไม่มีมีแต่ความ หน้าด้านหน้าด้านด้าน ไปไหนพอมือสอดสอดเข้าไปอะไรสอดแขนสอดได้สอดเข้าไปอะไรสอดเข้าไป เรียกว่าพยายามสุดขีดทางนี้ มันหมดหวังมา หนหนึ่งแล้วกลุ่มเดียวกันพวกเดียวกัน ขึ้นแผนทางศาสนาที่แรกขึ้นแผนชาติบ้านเมือง ที่สองมาขึ้นแผนศาสนา แล้วดึงมาในกลุ่มเดียวกันพวกเดียวกันนี่ ให้น้องทั้งหลายคิดงานดีนะ ไอ้อย่างนี้มันสลดสังเวชพอแล้วหรอก โอ้สลดจริงๆนะคราวนี้ เห็นพระเป็น ความหยาบโลนโหดร้ายทารุณเกินกว่า มนุษย์ธรรมดาธรรมดาไปเสียอีกนะ คือเกินนั้นจริงๆมนุษย์เขาประชาชนเขาธรรมดายัง เรียบๆอยู่อันนี้ผ่านผลโตทยาน ยิ่งกว่ายักษ์กว่าเปรตกับผีก็หายอำนาจพูดง่ายว่าก็หายอำนาจ ก็หายศักดิ์ศรีเข้าใจไหมศักดิ์ศรีมันเคยแค้นมาแล้วเข้าใจไหม นี่แหละเป็นรุนแรงมากนะ ก็คือว่าคือ คำว่าอายไม่มี ความหิวความกระหาย ที่ว่าเนี่ยรุนแรงมากทำให้ลบหมด เรื่อง ความผิดถูกชั่วดีอะไรไม่สนใจมันจะเอาให้ได้อย่างใจให้ได้อย่างใจเวลานี้กำลังหิวกระหายนี่มากทีเดียว เป็นหนึ่งว่าจะอักเลือดออกไปถ้าไม่สมหวังถึงขนาดนั้นนะ ถ้าไม่ได้กินมนุษย์ชาวพุทธและชาวไทยทั้งชาตินี้เป็นอาหารอร่อยแล้วเรียกว่า จะตายในขณะนั้นเพราะความหิวกระหาย เนื้อมนุษย์หรือเนื้อศาสนาเนื้อของชาติเป็นอาหารกินเลี้ยงกันเข้าใจไหม เนี่ยหิวกระหายขนาดนั้น ฟังนี้เราสรุปเราเรียกว่าเนื้อศาสนา ให้มันสำคัญเนื้อศาสนาคือหัวใจคนชาวพุทธทั้งชาติในเมืองไทยเราเข้าใจไหม ชาติตะกลมกลืนดึงลงมาด้วยกันหมดให้จมไปด้วยกัน ในครั้งพุทธกาล นั่นก็ประจักษ์ใน พระพุทธเจ้ากับพระเทวทัต เอาต่อหน้าต่อ <coughs> ตาพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นองค์ศาสดา แต่ที่นี่ขั้นแล้วพระเทวทัตกลับเห็นโทษนะ ย้อนกลับมา ขอถวาย คางมันไก่ ถูกแผ่นดินสูง คือเห็นโทษ ลงพระพุทธเจ้ายอมสุดขีด คราวนี้ยอมสุดขีด จะมาขอขมาพระพุทธเจ้า พระองค์ก็รับสั่งว่ามาก็ไม่ได้พบตถาคตนะ ก็จะมาถูกแผ่นดินสูบที่หน้าวัดเชตวันมาก็ลงตรงนั้นจริงๆผิดไหมพระพุทธเจ้ารับสั่ง แล้วพอสุดท้าย ถูกแผ่นดินสูบขึ้นมาถึงแค่นี้แล้วเลยเอาคางกรรไกรนี้ถวายเป็นพุทธบูชา อันนี้จึงเป็นมหาสารคุณขึ้นมา พระองค์ทรงยิ้มรับเหตุการณ์ ว่า เธอทำกรรมหนักก็หนักก็ยอมรับว่าหนัก ก็ รับความทุกข์มหันตทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสก็ยอมรับเพราะกรรมของเธอเองในระยะนั้นนะ เมื่อจากนั้นแล้วพอพ้นขึ้นมานี่แล้วจะพ้นโดย ประการทั้งปวงตลอดอนันตกาล คือเธอจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง คืออัตถิสาระเพราะถวายคางกรรไกร อัตถิสาระกระดูกเป็นแก่นสาร นี่ก็เห็นโทษ ยอมรับโทษแล้วก็พ้นจากทุกข์ เป็นปัจเจกพุทธเจ้าเขาเรียกว่าถึงขั้นสุดยอดแล้วหมด เนี่ยมหา เรียกว่ากรรมที่หนักมาก ในสังชั่วในทางชั่วเวลาพลิกไปแล้วก็ กลายเป็นกรรมที่ดีสุดยอดเลย คือว่าเทวทัต อันนี้มาในระยะนี้ก็กำลังเป็นแบบเดียวกัน จะเอาพระพุทธศาสนานี่เหยียบลงไปนั้นแบบเดียวกันนะเทียบเราเทียบหมดแล้วนะ จะเห็นโทษหรือไม่ นี่กำลังเป็นปัญหาตอนนี้เอง ถ้าไม่เห็นโทษก็จบเป็นอื่นไปไม่ได้ว่างั้นเลย นี่ที่เราสลดสังเวชนั้นเราพิจารณาโลกเราไม่ได้พิจารณาแบบโลกโลกนี่นะ คิดดูสิอย่างเขาโจมตีเราขนาดไหนแทนที่เราจะมา เคารพศรัทธาหรือหวั่นไหวในจิตในใจเช่นอย่างเกิดความเสียใจให้เขาเราไม่มี มีแต่ความสงสารสลดสังเวชเขาอย่างเดียวโห ทำไมขึ้นเหมือนกับว่าโกยขึ้นมาก็ยัดใส่ปากเจ้าของโกยไฟขึ้นมาแล้วก็ยัดใส่ปากของเขาโหโกยขึ้นมาโจมตีมากอะไรก็ขนเข้าไปขนเข้าไปพูดมันชัดซะวันนี้นะ เนี่ยที่เราสลดสังเวชมากนะ เรานี่ถึง เขาจะว่าเหยียบย่ำทำลายแบบไหนก็เหยียบเราไม่มีอะไรกับคำเหยียบคำย่ำนั้น เพราะเราสอนด้วยความเมตตาด้วยธรรมล้วนๆเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น จึงได้สนุกพิจารณาถ้าว่าสนุกนะ ตามเหตุตามผลตามหลักความจริง อย่าง ที่เขา โจมตี อย่างยกเราเป็นต้นยกโจมตีเราแล้วต่อไปก็กระจายไปหมดนั่นแหละก็คือคู่ต่อสู้คู่กรรมคู่เวรอย่างหนึ่งก็ถูกนะ งั้นกันไป แทนที่เราจะไปมี อะไรยิบยับในนั้นในส่วนของเราเราไม่มีเลย มีแต่โอ้น่าสงสารนะ ว่าอย่างนั้น น่าสงสารนะ เอาถ้าเราตั้งข้อสมมติขึ้น ก็ตั้งสมมติขึ้นว่าเอาได้ชัยชนะสมใจ ก็ขึ้นไปนั่งภูมิใจอยู่ บนกองเพลิง มหันตทุกข์หรือว่ามหา เรียกว่ามหากรรมกรรมมันหนักอยู่ได้ ตอนนั้นแล้วก็ลงเลยตอนนั้นเดี๋ยว เราที่เราอุตส่าห์พยายามนี่สงสาร บรรดาพี่น้องชาวพุทธเรา ชาวไทยชาวพุทธ ได้พยายามตะเกียกตะกายช่วยมาเต็มกำลังด้วยอำนาจแห่งความเมตตา ในคราวนี้ก็มาเห็นชัดๆอย่างนี้เข้าอีก นี้เข้าในวงพุทธศาสนาคือองค์ศาสดาเสียด้วยคราวนี้นะ แต่ก่อนออกทางชาติบ้านเมืองตีเข้ามาคราวนี้จะเอาในจุดศูนย์กลางอันใหญ่หลวงซึ่งเป็นหัวใจของชาติไทยชาวพุทธเรา จึงน่าสลดสังเวชมากนะแต่ว่าสร้างตำหนักก็เรียกว่าหนักมากที่สุดในสมัยปัจจุบัน ทำให้สงฆ์ แตกกระจัดกระจายทั่วประเทศไทยเป็นของเล่นมาเลย ประชาชนที่เป็นชาวพุทธแตกก็จะกระจาย ที่ไม่เห็นด้วยกับวงการของเทวทัต พวกเห็นด้วยในวงการของเทวทัตก็ไปด้วยกัน พวกว่าเห็นด้วยก็ย้อนตัวกลับมาก็เทียบกันได้กับที่ พระเทวทัตจากพระพุทธเจ้าออกไป พระสงฆ์ทั้งหลายที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่บวชใหม่ วิ่งตามดูว่าท่านบอกในตำราว่า ประมาณ 400-500 องค์เหมือนกันนะ แต่ไปแล้วพระองค์ก็ทรงสลดสังเวช ในขณะที่ ว่าพระเทวทัต เวลานี้ได้ แยกตัวจาก พระองค์แล้วนี่พระอนุนทูลพระพุทธเจ้า เริ่มเป็นแยกเป็นอื่นแล้วว่าอย่างนั้นก็แล้ว เรียกว่าได้แตกจากกันไปแล้วกับพระพุทธเจ้า นี่ขนาดแรกนะ พระองค์ก็ทรงสลดสังเวช ลั่นพระวาจาออกมา ว่า สุนทรานิอาสาทูนิ อัตโนอหิตานิจา ยังเวหิตันจะสาทุนจะ ตังเวปรมาดุกกลังนี่เป็นภาษิตพุทธพจน์ ภาษาของเราปงเท้าสังเรียกว่า กรรม ทั้งหลายที่ไม่ดีทั้งไม่เป็นประโยชน์แก่ตนทำได้ง่ายแปลว่า นี่ไม่ได้ระบุใครเลยทำได้ง่ายยกเอาพระเทวทัตออกมาจึงไม่ว่าสัตว์ทำได้ง่ายนะถ้ามาสัตว์นี่ทั่วไปแต่นี่ทำได้ง่ายก็ ออกมาจากพุทธเจ้าก็มาจุดนี้เลย เป็นอาสาสานะ กรรมใดๆที่ เป็นประโยชน์ด้วยดีด้วย กรรมนั้นทำได้ยากมากนะ ไม่บอกว่าสัตว์ทำได้ยากมากนะถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายทำได้ยากมากทั้งที่กรรมดีนี่สัตว์ทำได้ยากเหมือนกันแต่ขณะนั้นพระองค์รับสั่งเรื่องของเทวทัตโดยเฉพาะ จึงไม่ได้ยกคำว่าสัตว์เข้ามา ถึงว่ากรรมที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งไม่เป็นประโยชน์แก่ตนทำได้ง่ายก็หมายถึงพระเทวทัต คือไม่ระบุถึงสัตว์ทั้งหลายเลย แต่กรรมใดแลที่ดีที่เป็นประโยชน์ด้วยดีด้วยกรรมนั้นทำได้ง่ายมากเอาทำได้ยากมากนะ จากนั้นท่านก็เป็นภาษิตที่สองลงมา อิทัตตปฏิอะไร เปรตตัปปติอุพยัตถตัปปตินะ ก็คือหมายความว่า เขาจะร้อนทั้งโลกนี้และไปร้อนทั้งโลกหน้า ร้อนทั้งในโลกทั้งสองนะบอกเลย คือโลกมนุษย์นี่ก็ร้อนเต็มที่แล้วก็ลงไป นรกก็ไปร้อนที่นั่นอีกเรียกว่าร้อนในโลกทั้งสองกันแล้ว นี่ถ้าหากว่ามีโลกสามอีกอาจจะไปร้อนอีกก็ได้นะท่านบอกว่าโลกทั้งสองโลกนี้และโลกหน้าแสดงว่า หลวงพระพุทธเจ้าได้รับสั่งอะไรแล้วไม่มีเคลื่อนเลยขอให้พากันฟังทุกคนนะศาสดาองค์เอกตรัสคำไหนออกมา เป็นคำที่ไม่เคลื่อนคลาดทั้งนั้นนะให้พากันจำเอาถ้าใครฝืนมากน้อยก็เป็นไปอย่างนั้นล่ะ กรรมความชั่วช้าลามกฝืนมากน้อยเป็นไปตามความฝืนคือเป็นทุกข์ไปโดยลำดับลำดา ถ้ากลับตัวก็ย้อนกลับมายังพระเทวทัตพอกลับตัวเท่านั้นถึงจะรับความทุกข์เพราะกรรมของเธอที่ทำใน การก่อนนั้น ก็ตามแต่กรรมที่หลังที่ทำดีสุดยอดในเวลานั้นถวายขังไป ก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทีนี้พ้นทุกข์ไปเลย นั่นเป็นอย่างนั้นนะ เราจึงอดพิจารณาอดสังเวชเรื่องเหล่านี้ไม่ได้คราวนี้คล้ายคลึงกันมากทีเดียว คล้ายคลึงกันกับครั้งพระพุทธเจ้าคล้ายคลึงกันมากทีนี้ศาสนาคือเป็นศาสดาแทนของพระพุทธเป็นศาสดา ศาสนานี่คือเป็นองค์แทนของศาสดาเนี่ยมันจะเข้ากันได้นะ กับเรื่องที่เข้ามา โจมตีเอาให้แหลกเหลวนี่ก็เป็น อันเดียวกันไม่ผิดกันเลยนะจึงว่าคล้ายคลึงกันมากทีเดียว คราวนั้นพระองค์ทรงพระชนอยู่ คราวนี้พระองค์ปรินิพพานไปแล้วแต่ศาสดาคือศาสนานั้นเป็นองค์แทนของศาสดาอยู่ก็เท่ากับพระองค์ ยังทรงพระชนอยู่นั่นแหละจะเป็นอะไรไปเนี่ยแล้วเรื่องราวเข้ามานี้มันก็เข้ากันได้
หลวงตาคะวันนี้ไมค์อยู่ห่างค่ะหลวงตาเสียงเบากว่าทุกวัน
ฮะ ฮะ
เสียงเบาค่ะหลวงตา
เอาเสียงเบา
ไมค์อยู่ห่าง เสียงเบาเบากว่าทุกวัน
เสียงเบาฟังเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ยินหรือเปล่าเนี่ยฟังเหล่านี้ได้ยินไหม ฮะ ฮะ ได้ยินอยู่แล้วข้างนอกได้ยิน มันเบา โอ้จะให้ว่าไงอีกแล้ว ถ้างั้นก็หยุดเสียดีกว่านะเอาเลย นี่กำลังจะหยุดนี่กำลังจะหยุดอยู่แล้ววันนี้เหนื่อยๆจึงไม่ค่อยพูดอะไรมากนะ เหนื่อยๆวันนี้พูดแล้วก็จะหยุดแล้วนี่เพราะว่าเสียงเบาๆเลยเหมือนก็ใช้เราเพิ่มเสียงอีกโอ้ยเราจะหยุดแน่ลงตรงนี้เสียเอาละพอ วันนี้ไม่พูดอะไรมากเหนื่อยนะวันนี้เหนื่อย